มีคนเคยถามมานะครับว่า ถ้าเรามีเงินทุนแค่แบบหลักแสนเนี่ย100,000 บาทเนี่ยเราสามารถ ซื้อทรัพย์บังคับคดีได้ไหมลงทุนในทรัพย์บังคับคดีแล้วก็เอามาขายทำกำไรเนี่ยได้ไหม คำตอบก็คือว่าได้ครับมีทุนแค่ 100,000 บาทเราก็สามารถลงทุนในทรัพย์บังคับคดีได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยเวลาเราคำนวณที่ดินนะครับสมมติว่าเราอยากซื้อที่ดินนะครับเราก็ต้องคำนวณเผื่อไปว่าเวลาเราได้ที่ดินมาเนี่ยเราต้องไปเคลียร์ริ่งมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าต้องถมดินไหมนะครับแล้วก็ยังมีค่าธรรมเนียมค่าภาษีต่างๆอีกมากมายเนี่ยเราก็ต้องคิดเผื่อไปด้วยตรงนี้ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเป็นแบบว่าเงินทุนที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับผมที่ผมคิดว่ามันน่าจะ work นั่นก็คือประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาทนะครับหรือไม่ก็คือ 150,000 ถึง 250,000 อย่างเงี้ยก็ได้อยู่เหมือนกัน เพราะเราก็ต้องเผื่อค่าต่างๆเนาะสมมุติต่อให้คุณแบบซื้อที่ดินมาแบบ 100,000 เป๊ะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะจบที่ 100,000 แล้วคือเราสามารถเอาไปขายต่อได้เลย อย่างของผมเนี่ยมันก็จะมีทรัพย์หนึ่งที่เริ่มต้นที่ประมาณ30,000 กว่าบาทเราก็สู้ราคากันเนาะสุดท้ายก็ไปจบที่ประมาณ 110,000 แล้วผมก็จัดการต่างๆนั่นแหละเคลียร์ริ่งถมดินปรับหน้าดินนะครับแล้วก็เผื่อค่าโฆษณาค่าภาษีค่าโอนต่างๆเนี่ยรวมอยู่ที่ประมาณ140,000แล้วเราก็เอามาขายที่ประมาณ 210,000 ประมาณนี้นะก็พอได้อยู่ตรงนี้ แต่มันก็จะมีบางเคสนะครับที่แบบว่า ซื้อมาจบมาที่ประมาณ 40,000 บาทนะครับแล้วก็เอามาขายที่ประมาณ 90,000 บาทอย่างเงี้ย 40,000 บาทเนี่ยคือจบแล้วก็บวกค่าเคลียร์ริ่งค่าอะไรอีกนิดหน่อยค่าภาษีนิดหน่อยเนี่ยครับผมก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าๆเนาะเขาก็พอได้กำไรอยู่บ้างตรงนี้ นี่แหละครับคือเราก็ต้องดูดีๆแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีๆนะครับผมแล้วก็เผื่อทรัพย์ด้วยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ทันทีนะครับแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับที่บังคับคดีเพราะว่าทุกคนจับจ้องทุกคนแบบต้องการหมดเลยเพราะเขารู้ว่า ทรัพย์บังคับคดีเนี่ยราคาถูกราคาเริ่มต้นถูก เนี่ยแล้วเราก็ทำวนกันไปกันมาอย่างนี้แหละครับผมก็คือต่อยอดกันไปเรื่อยๆต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับผมโดยเฉลี่ยแล้ว1ทรัพย์ก็ได้กำไรสัก 30% 50% ถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่าแบบเป็นกำไรมากมายก็โอเคเนาะตรงนี้ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันทุกๆคนนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ